แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับและถ้าหากคุณเป็นมือใหม่นะครับและมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นฟีฟ่าโมบายนะก็สามารถเข้ามาสอบถามผมได้ในเพจได้แบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะครับผม
Wow.
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็มือใหม่ด้วยนะ ก็วันนี้นะครับผมก็อย่างที่ปกคลิปเลยนะครับผมว่า วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมการขึ้นแรงค์นะครับผมเป็นแรงค์ Legendary 1 หรือว่าตำนาน 1 นั่นเองนะครับผมหรือว่าแต้ม 900,000 นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคการขึ้นแรงค์ 900,000 ให้เพื่อนๆมือใหม่หรือว่าสายฟรีได้ฟังกันนะครับผมได้เอาไปทำตามแล้วก็ปรับใช้กันด้วยนะครับผมมาดูกันครับว่าจะมีอะไรที่จะมาอัปเดตในวันนี้กันบ้างนะครับก็นะครับคลิปนี้นะครับก็คือคนนะครับที่วนแต้มอยู่นะครับผมอยู่ที่ 800,000 700,000 แล้วทำไมเมื่อไหร่จะขึ้นสักทีนะครับผมก็นะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปเจอกับแรงสูงๆมาบ้างนะครับผมอย่างเช่นแรงแชมเปี้ยนนะครับผมซึ่งตอนนั้นผมก็อยู่ที่ตำนาน2นะครับและ พวกแรงสูงๆเขาเล่นกันยังไงและเขาเล่นสไตล์ไหนเขาใช้นักเตะแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับมือนะครับผมหรือว่าการที่เราจะปรับตัวเพื่อที่จะไปเจอกับแรงสูงๆหรือว่าจะขึ้นแรงสูงๆได้นั่นเองนะครับผมและนะครับสิ่งที่ผมค้นพบมานะครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ อย่างแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือการที่กองหลังนะครับดันสูงจนลงมาเล่นเกมรับไม่ทันนั่นเองนะครับผมก็เลยเป็นที่มาของการที่ผมนะครับได้ซื้อโรเมโลมานั่นเองนะครับเพราะว่าโรเมโลนะครับผมเป็นกองหลังสไตล์เล่นเกมรับเล่นสไตล์ตั้งรับนั่นเองนะครับผมเพราะว่า work rate ของเขานะครับขึ้นต่ำนะครับแล้วก็รับสูงนั่นเองนะครับผมส่วนพลังเขาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมพอเอามายืนตัวจริงได้เลยนะครับถึงว่า stat จะไม่มากในตอนนี้นะครับแค่ 92 ก็นะครับสำหรับเหตุผลนะครับของการที่เปลี่ยนมาใช้กองหลังสไตล์นี้นะครับก็คือเพราะว่า patch นี้นะครับผมเป็นการปั่นนะครับผมเป็นการยิงปั่นโค้งๆนั่นเองนะครับผมก็เลยต้องใช้เป็น กองหลังที่เล่นเกมรับดีนั่นเองนะครับผมเน้นตั้งรับนะครับจะไม่แบบขึ้นบุกถึงกลางสนามอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยเป็นที่มาของการเปลี่ยนกองหลังมาเป็นสไตล์นี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกองหลังที่เคยใช้มาก่อนแล้วนะครับผมก็เป็นตัวนี้ครับก็แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายโดยรวมตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าแพทนี้นะครับเป็นการยิงปั่นโค้งนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าคนไหนนะครับก็ตามนะครับตอนนี้นะครับก็จะเป็นกองหน้าที่เน้นเกี่ยวกับการยิงปั่นโค้งนั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับผมก็ไปหาผู้รักษาประตูที่จะมาสามารถแก้ปัญหานะครับการโดนยิงปั่นโค้งให้เราโดนยิงน้อยลงหรือว่าป้องกัน การที่จะเสียประตูได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เลยได้ทำการนะครับไปหาผู้รักษาประตูนะครับที่มี skill boost นี้นะครับผมนั่นก็คือ skill boost การตอบสนองนั่นเองนะครับผมส่วนตัวนะครับผมคิดว่าผู้รักษาประตูที่มี skill boost นี้นะครับผมก็จะทำให้แบบว่ามีการตอบสนองที่ดีนะครับมีปฏิกิริยาที่ดีนะครับ แล้วก็มาบวกกับผู้รักษาประตูที่มีความสูงเยอะๆด้วยนะครับผมก็จะทำให้ป้องกันลูกปั่นโค้งได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็เพื่อเคมีที่ดีนะครับผมก็เลยเลือกเป็นผู้รักษาประตูมินบี้นั่นเองนะครับผมก็อยู่ลีกเดียวกันกับผู้รักษากับกองหลังนะครับผมก็จะทำให้ค่าเคมีนะครับเต็ม 12 นั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับมินบี้นะครับผมก็มีความสูงถึง 197 เซนติเมตรนะครับก็ถือว่าสูงมากนะครับสูงกว่าทางด้านของมันติเนสนะครับที่ใช้อยู่นะครับซึ่งเขาก็มีความสูงเพียงแค่195 เซนติเมตรนะครับถึงจะไม่ต่างกันมากนะครับแต่เรื่องรูปร่างของผู้รักษาประตูนะครับต่างกันนะครับตรงที่มินบี้นะครับมีความมีร่างกายที่ค่อนข้างจะปราดเปรียวมากกว่านะครับส่วนทางด้านของมันติเนสนะครับผมจะเป็นทางด้านของความตัวใหญ่นะครับตัวหนานะครับซึ่งจะทำให้การกระโดดพุ่งรับอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าของมินบี้นั่นเองนะครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผม และต่อมานะครับผมก็ยังคิดว่านะครับหลังยังไงก็ยังหลุดอยู่ดีนะครับผมยังหลุดตำแหน่งอยู่ดีผมก็เลยได้ไปเติมคนนี้มานั่นเองนะครับผมนั่นคือสกินเนียนะครับซึ่งสกินเนียที่ผมเลือกมานะครับก็คือเอามาเป็นปีของทางด้าน TOTY นะครับจะได้ลิงก์เขียวทั้งมินบี้ด้วยทั้งลุคชอแล้วก็โรเมโลด้วยนะครับเพราะว่าTOTY นะครับสามารถลิงก์ได้เยอะนะครับที่เลือกมาเป็นสกินเนียนะครับก็เพราะว่าสกินเนียนะครับก็มี skill boost หรือว่าเป็นคนที่เล่นเกมรับแบบตั้งรับเหมือนกันกับทางด้านของโรเมโลนะครับซึ่งทำให้2คนนี้นะครับค่อนข้างที่จะยืนตำแหน่งดีและไม่หลุดตำแหน่งมากจนเกินไปนะครับอันนี้ก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเหมือนกันนะครับผมซึ่งมันก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ ส่วนปัจจัยต่อมานะครับนั่นก็คือการลองสลับตำแหน่งนักเตะไปเล่นตำแหน่งอื่นดูบ้างนะครับหรือว่าการที่เราลองเอานักเตะที่เราไม่ค่อยชอบไม่ค่อยคุ้นหน้ามาลองเล่นดูนะครับแต่จะให้ผลตอบแทนก็คือการที่เขานะครับสามารถทำในตำแหน่งทำหน้าที่ได้ดีในตำแหน่งนั้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ได้ลองทำมาแล้วนะครับ ก็เห็นผลดีเหมือนกันนะครับ จึงส่งผลนะครับให้เห็นทางด้านของเกมรับดีเกมลุกดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งนะครับก็แต่ก่อนนะครับผมกองหน้านะครับก็จะเป็นโดนะครับคู่ยูเซนะครับเพราะว่ายูเซนะครับมีทั้งความเก่งและเป็นตำนานแล้วก็ลิงก์ได้เยอะลิงก์เคมีถึงตั้ง 16 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอลองเอามาเน่กลับมายืน แล้วก็เอาทางด้านของลาฟินยานะครับจากปีกนะครับมาลองเล่น CDM ดูนะครับ ก็เห็นนะครับเห็นความแตกต่างขึ้นนะครับผม ทำได้ดีเลยครับผมประมาณนั้นนะ ถ้าหากเป็นในส่วนของแผนนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าจะเป็นแผนไหนก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าความเข้ามือของแต่ละคนอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนในการเล่นเลยนะครับ ซึ่งนะครับในแรงค์สูงๆนะครับ ผมก็มีคนที่ใช้แผนแตกต่างกันออกไปเหมือนกันนะครับ ซึ่งนะครับก็คือเป็นสไตล์ของเขาที่เขาสามารถจะเล่นแผนนั้นได้นะครับ ในส่วนของแผนนะครับ ผมก็มองว่าจะเป็นแผนไหนก็ได้เลยครับผม แล้วก็นะครับถ้าเป็นในส่วนของการเล่นยังไงให้ขึ้นแสนหรือว่า 700,000 800,000 ก็ตามนะครับผมอันนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับผมเพราะว่ายังไงถึงบอกไปนะครับสไตล์การเล่นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละครับผมซึ่งมันก็อยู่ที่เพนั้นด้วยนะครับว่าบอลจะไปทางไหนหรือว่าโมเมนตัมของ ทีมจะไปยังไงนะครับ ก็อยู่ที่การเล่นณตอนนั้นเลยนะครับ แต่ผมก็อยากจะบอกถึงว่าตอนที่เล่นในเพแต่ละเพนะครับ ซึ่งเป็นแรงค์ที่ยิ่งสูงนะครับ ก็ยิ่งตั้งใจเล่นมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเรานะครับ ซึ่งก็ให้เราทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ อยากจะบอกว่าเมื่อเรานะครับได้ทำการขึ้นนำเขาอยู่นะครับ ก็ให้พยายามนะครับรักษาสกอร์หรือว่าให้ทุกคนนะครับตั้งใจที่จะเล่นในเพนั้นให้มากที่สุดแล้วกันนะครับผมซึ่งครองบอลอย่าให้เกิดการที่เสียบอลจนฝั่งตรงข้ามเขาสามารถลงโทษเราได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมที่ผมบอกไม่ได้หมายความว่าให้ถ่วงเวลานะครับ แต่ว่าให้พยายามรักษาสกอร์เท่านั้นเองนะครับ และก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผม